สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดนัดวันจันทร์วัดป่าประชาเกษมทุกเช้าวันจันทร์ ตลาดนัดไทยลาววัดป่าเขมราฐอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี มื้อนี้ก็ มาช่วงนี้ สายๆจักหน่อยคนก็คึกคักครับ มีร้านค้าร้านขายคนก็ลุ่มขนาดเลย ร้านเสื้อผ้าอะไรนั่น เห็นมาแต่จันทร์ก่อนนะ ขายดีขายดีจันทร์นี่ก็ขายดีขายดีคือเก่าครับ พริกแห้งกระเทียมแห้งผักสด
ว้าย
นาวมะกรูด นี่ยังบ่ทันได้มีอันนั้นบ่ บ่ทันได้มีหยังก่อเท่าบ่เดี๋ยวนี้ บัดยามน่ะเพิ่น
จักหน่อย
โอ้ แม่นบ่
ว่าในข่อยไปขายอยู่หัวหน้าเลย
โอ้ อยากก็อยากยามบ่มีผู้อยากก็ได้จังว่า บ่โอ้
กินกล้วยนี่ก่อน
กินแล้วเช้าก่อนนั่นเออ
เมาอยู่บ่ล่ะ
บ่เมา เออ บ่เมาแซ่บของเพิ่นอยู่ครับก้อยก้อย
บ่ได้ย่างเลาะแต่ใส่
อืม ส้มผักส้มผักเสียน
ได้ยัง
ไปนั่งเล่นน้ำคุณนาย
ยังจักได้ไหม อิหยังขึ้นแนมกันมา
ไผเดียว
ลูกหลานนั่นละ
เอ้ยมึงตายเอากูบ่
ทายเอาตัวเก็บไว้แน่ บ่เห็นกันนาน
แม่น
โอ้ย
โอ้ย
คุณแม่ทองหล่ออายุยืนเด้อแม่เด้อ แมงสะดิ้งจิ้งหรีดว่าซั่นกล่องละ20 บาทพี่น้องเผือกหอม เผือกหอมแนวดังไฟก็มี ผักกะแยงว่าซั่น กี้ป่ม กี้ป่มว่าซั่นกี้ป่มจากเมืองลาว เพิ่นใส่ขี้ให้พอ อยู่มุมนี้จักร้อยเท่าใดนี่
110ค่ะ100ตัว
110ถ้าผุนร้อยต่อ120บ่คือกันเนาะ คือตัวใหญ่ตัวน้อยต่างกันบ่100ต่อ110 กี่ปม เพิ่นใส่ขี้ให้พร้อมก็มีพุ่นนะ มาแล้วว่าซั่น ยังเหลืออันนึงกุ้ง ป๊าดหน่อไม้เหี่ยว ป๊าด เบิ่งคักๆก็ว่าแม่นลูกปืนใหญ่ยิงเขมรในแนวนี้โอ้ย เออ เออแบกแน่คลิปอะเนาะ ยิงกันกับเขมรนั่น
ตัวนึงมันบ่ลงอันนั้นมันค้างอยู่ประมาณแขนอยู่นะ
ป๊าด
นี่แหละ เป็นสีทหารสีอันนั้นนะ
<laughs> หน่อไม้ไฟฟ้าอั่นบ่นี่
เออ
โอ้
อันมันบ่ลงอะนะ
อืม
มันลงแต่อันนั้นมัน ปลายมันอยู่สี
เออ
คือบ่ให้ พ่อบ้านมาถือใหม่
พ่อบ้านจะไปนั่งหลีอยู่ไส
เอามาให้จับที่บ่มีประโยชน์หยัง
มีกุ้งเด้อกุ้งเด้อขัว
<laughs>
ไก่บ้านไปต้มน้ำแน่
โอ้มะแข้งมะเขือบ่มีมะเขือมีแต่มะแข้ง โอ้อันที่ว่าจะว่าเส้นอันนี้บ่แม่
แม่นจ้ะ
โอ้เส้นก๋วยจั๊บน้อยๆนี่เนาะ
แม่นค่ะก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดแป้งสด
โอ้แป้งสดก๋วยจั๊บเส้นก๋วยจั๊บจักบาทแนวนี้
ถุงละ30 บาท
30 บาท อ๋อเส้นก๋วยจั๊บ ทางพี่ก็ผักนางอ่างหญ้าหลายอย่างหลายแนว จิโปมจิรอฤดูกาลมันครับพี่น้อง ฤดูกาลจิโปม <chuckles>
หอยเด้อค่ะเด้
เนาะ
อมาแม่มาเอาหอย
หอย หัวหอย
หัวหอย
อืม
หน่อไม้ก็ยังอันหนึ่งผักลิ้นไม้เด็ดพริก
เออ เอ้ามื้อนี้มีแต่กล้วยหอมอีก อันผู้อยากก็อยากแต่กล้วยน้ำว้า
เฮ้ยกว่าละว่าอยู่พี่
โอ้ยพู้นกล้วยน้ำว้าโอ้ก็หน่วยใหญ่
มันหมดของข่อยมาแต่เช้ามันบ่เหลือ
โอ้บ่ ว่าเขาก็มาสวยอีหลี พู้นน่ะกล้วยน้ำว้าเพิ่นก็เป็นตาย้านแรงหน่วยบักใหญ่เลย <chuckles>
เอาอยู่บ่
ยังอยู่แหม จะเลาะเบิ่งก่อน อยากเพิ่นอยากหน่วยน้อยๆต๊อกป๊อกแต๊กๆคือเจ้ามาแต่กี้นั่นล่ะ
เจ้าก็เป็นคือข่อยเนาะ
แม่นแต่ว่าโมมคำเดียวกลับอะนะ <chuckles> อันนี้หน่วยใหญ่หลาย
แม่ ยังเป็นเกลืออยู่ตั้งเขาไว้
บ่ โอ้ เออ
เอาแต่ลูกหน่วยใหญ่มาให้เขาเจ้า
<chuckles> โอ้อันนี้แนวตำส้มเนาะ กล้วยตานีเพิ่นจัดชุดตำส้มให้เลย
อันตับลูกเธอบอก
เออเอาไปแล้วยำตำเลยเพิ่นจัดชุดให้เลยครับ
เนี่ยแป้งอะนะคะ
ยำ ขวดกินกับผักอีเลิศโอ๊ยเข้าท่าเลย ตำกล้วยตานี แม่นปลาแดกตอนเออ
เด็กไม่จะใส่
แม่นโอ๊ยเว้าเข้าท่าเลยตำอันนี้ มีบักขามน้อยมีบักกล้วย
ได้มันจังแซ่บ
ได้หยังนี่ล่ะ
ฮะ
ถ้าบ่ขมบ่พ่อบ่แซ่บ
แม่น <chuckles> อืม อือๆๆๆ อ้าวยังมาฮอด <laughs> ลุกแต่ดึกบ่ โอ้ โอ้ยลุกแต่ตี 3พู้น จั่งซี้ล่ะวิถีพ่อค้าแม่ขายตลาดนัดเราเนาะ ลุกดึกตื่นเช้า นอนดึกตื่น ก็สิได้มาก็โอ้
ยี่ลี่จะขึ้นมาขายออกพักนั่น มันบ่ได้ขายนาง บ่ได้ขายได้นางโคตร
อืม โอ้ผู้นี้เพิ่นขายเบิดบ่บ่อยู่เลย
เออผู้นี้ขายเบอร์ผู้นี้ตียังโกงยังคออยู่
โอ้ โอ้
30 บาท
ขายไข่เป็ดไข่หยังเหลือแต่ไก่เด้อไก่อยู่ยังอยู่ถุงหนึ่ง
ร้านบ่ได้ขายกระยาหัวมัน
ไข่เพิ่นขายเบิดแล้วเมื่อแล้ว ฝากหมู่ไว้ เหลือแต่ผักแต่หยังนี่ล่ะ
เออเหลือแต่พักบ่ได้ขายกระยามัน
อืม อืม ปลาเพาะ
อันนี้ปลา ซอยนี่ก็พอจ้า
ปลาเพาะเขื่อนลำปาว
มาจากเขื่อนลำปาว
จากเขื่อนลำปาว
โลละ 45 บาท
ปลาเพาะ มื้อนี้โลละ45เนาะ มันใกล้สิเบิดยามบ่
ใกล้เลยเลย
ใกล้แล้วบ่อ๋อ
ก็เจ้าหายากยาก
เออ โอ้ได้รางวัลที่ 4ล่ะ
ว่าหนูไปถาเอาหนูจะญาติให้ข่าเขามาญาติกันสนั่น
แม่นบ่โอ
ถาเอาจน้มืด เฮ้ยไม่ต้อง
แต่ แต่กี้มันหลายเนาะแต่ว่าได้ขายถูกเดี๋ยวนี้ก็อยากเบิดไปแหน่ ปลาตาตำปลาเพาะจากเขื่อนลำปาว
ได้ปลาแก้วนะ
หือ
ปลาแก้วเขาเลยเอาไปก้อนยังว่าญาติกันสนั่น
ข้าวต้ม ข้าวต้มข้าวหลาม โอ้หมากอันนี้เอาไปออมเนาะเพาะโอ้บ่ว่าแต่ออมดอกแกงใส่กันกับหน่อไม้ก็แซ่บ บักบวบดอกบักบวบ
กองจังได๋ล่ะบวบหน่อยฮะ
ไม่อั้นไม่ลดสปีดแจกฟรี
ต้องละเจ้า 3 กอง 50
มันเล่นเป็นเฮ็ดเป็นแม่ที่แม่เล่นบ่เป็น
<chuckles>
เฮ็ดบ่เป็นเลยพ่อข่อย
เล่นหยังเล่นเน็ตนี่บ่
แม่นครับเน็ตแรงๆเลย
โอ้แรงๆผมก็ใช้ AIS อยู่ดีของเพิ่นอยู่
ได้เฮ็ดบ่เป็นโลดนั่นแล้วก็บ่เอาใจใส่โลดแต่ว่าคันนั่นกูสิไปหาหยังหนอมาขายจึงสิได้เงินแค่นั้น
อืม <laughs> โอ้ยอือฮึ
เออคันถ้ารับลูกโทรมา
เนี่ย เออใช้แต่พอรับสาย
แค่นั้น เออ
คันพวกเบิ่งน่ะเขาก็มักเบิ่งข่าวเบิ่งหยังไปซั้นแหละ
บ่มักบ่เล่นข่อยนั่นเออเล่นบ่เป็นเลยก็เลย
อืม <chuckles>
บ่เอาใจใส่ว่าซั่นซะ
เออเอาใส่เอาแต่อันนี้ล่ะเอาใส่แต่ใจใส่อันหยังแนวหาเงินนี่เนาะ
แม่น
โอ๊ยปลาหัวหอย
ปลาโขงจ้ะปลาโขง
ปลาโขงแท้เลย โอ้ปลาอีตู่ปลากำ
บ่อัน ก็แบบแห้งก็มี
โอ้
ก็มี
ครับ
พี่เจ้าวิ่ง
โอ้ยน้ำท่วมเบิดแล้ว
อ้าว น้ำท่วมเบิดแล้วพริกเออแม่นแล้วเนาะน้ำขึ้นจั่งซั้นเนาะ
น้ำท่วมและปลูกอยู่สวนของสวนเถอ
อ๋อ สมพอไปทางชานุมานก็ว่าบ่มีแล้วบักพริกปลูกใหม่ว่าซั้น
บ่มีมีแต่ถ้าปลูกใหม่
มีแต่ปลูกใหม่ว่าซั้นอันเก่ามันเป็นหมากเก็บน่ะมันบ่ทันน้ำขึ้นไวว่าซั้นครับ
ข่อยพัดบ่ได้ปลูกอยู่เทิงจังว่าสิถาม
แตกแกงเบิดน้ำเมื่อกี้นี้น้ำท่วมเบิดพี่น้องเอ้ยสวน
หมวดเพิ่นอยู่
ตายข่อยเหยียบอันนั้นไว้ ข่อยเหยียบอันให้มันแน่นหั้นนะแม่ก็อยู่ได้ล่ะ
เออ
สิถามหมวดเพิ่นเพราะว่าสวนเขาอยู่ทางเทิง
ครับ
สวนแต่ข่อยก็สวนอันอยู่น้ำของ สวนเขาอยู่ทางเทิงเลยสิถามเขาเลยสิถาง
เออ
เลยสิขอปลูกนำเขาเจ้า
เออ
ต่อกันนั่นนะ
เออ
เข้าให้ปลูกไว้กูมันยัง
เนาะ <laughs> ยามนี้ก็สนุกเก็บเนาะ
โอ้ยยามนี้
ผู้ปลูกทั้งล่างน้ำท่วมถิ่มเบิดแม่น้ำโขง
ปลูกลางน้ำท่วมทิม
มักแตงไทยว่าซั่นหน่วยจักบาทลูก หน่วยละ50บาท โอ้หน่วยละ5หน่วยละ10โอ้ยพ่อใหญ่ฟังว่าหน่วย50บาท เอาให้แน่หน่วยหนึ่งหน่วยละ10บาทเด้อ ใส่ถุงโหลดตัวอันใจมันสิสุกสุกๆแน่นะ10บาทบ่หั่น เออ พอได้ หาชิมเบิ่งคือสิเป็นตาหวานอยู่เนาะ อีหลาหน่อยมาขายหมักแตงไทย หน่วยละ10บาท5บาทและหน่วยใหญ่ๆนี่จักบาทซั่น40บาท20เอาหน่วยใหญ่นี่ซั่นบ่เอาดอกหน่วยน้อยมันสิบ่อิ่ม สุกอยู่บ่ล่ะ เออเอาตัวนี้ได้สุกบ่ เอาตัวนี้ก็ได้ มันฝุ่มตัวนั้นมันยาว20คือกันบ่
บ่ได้ซื้อหยังให้ซื้อกินนี่แหละ
แจกฟรีแจกฟรีว่าซั่นอีหยังเนาะแจกฟรี อีหยังล่ะครับ
เรดี้ค่ะคุณป้าลองชิมก่อนค่ะ
เรดดี้นี่ผู้ชายกินได้บ่
กินได้
โอ้ชิมมันก่อนเด้อพี่น้องเรดดี้
เครื่องดื่มเรดดี้
เรดดี้
สีอะไรจ๊ะ
เออ เพิ่นมาแจกฟรีกระทิงแดง เรดดี้ว่าซั่น ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ลำไยกล้วย
สองเม สองเมบริสุทธิ์จะพูด
มันเป็นแต่แพงแท้อิหยังก็เล็บอิหยังก็จะว่านะตอนนั้น
เล็บมือนาง
เล็บมือนาง ว่ามื้อนี้หน่วยบ่ใหญ่เออเด้ๆตัวใหญ่ก็มี
นี่เด้รุ่นใหญ่
เออเนาะโอ้เล็บมือนางว่าซั่น แนวนี้ก็
แต่ต้นมันงามมันบ่งามมันถือปุ๋ยแน่มันใช่
แม่นบ่ กล้วยเล็บมือนาง
อันนี้มันบ่ถือปุ๋ย
เครื่องดื่มเรดดี้เซตละ25
ปล่อยมัน
บาทนะคะ
ใหญ่แล้วก็ดื่มเรดดี้ว่าซั่น เรดดี้บ่ เรดดี้เรดดี้
บ่ขึ้นเพิ่นบ่ติ
เพิ่นให้ชิมก็ชิมเนาะ <laughs> เรดดี้ว่าซั่น
ยิบบ่ยาย
ตอกมันหยังนี่แม่
อันนี้มันยาวโพดหนูต้องไปตัด เดี๋ยว
อืม
เชื่อหน้าจันหน้า จ้ะ เอาไม้อ่อนมา อันนี้เป็นแฟนน้ำ ยายมันจะบาทนี่10 บาทจ้า
10บาทว่าซั่น
เอาไปซื้อกาแฟก็ได้อยู่
ซ้ำมาสาวอยู่นี่ เนาะเออเอาคอยเด้อ
<laughs> สามมัดเช้าสิเบิดพอดีบ่
เอาเลย
เบิดเลย <laughs>
เอาสิเอายืนพ่อยาย
มาจัดก่อนว่าสิเอาก็เบิดก่อนคือกันมาจัดนี่ก็เบิดแหละ
พ่อยายมาถามหลังเพิ่นจ้ะ
โอ้ยายเราเก็บมาขายดีเนาะ
ขายของ
ว่าสิเอาไปเน็บปลูกสิ
มาก จ้าจ้า
โอ้เออ
เด้ มันเป็นอันนั้นหน้า
ผักกะแยงหน้าแม่นอยู่
เออมันของบ้านเฮามันปลูก
จ้ะ
อืม
ง่ายอยู่ชาอยู่
มันค่ายาย
อืม
บ้าน
อันนั้น
อืม
เลือกตอกอยู่ก็เลยประกล้าเข้าหนาเพิ่น
<chuckles> เออเขาไปมัดอิหยังน่ะนี่แม่
จักแล้วก็เจ้าก็สิมัดข้าวต้มมัดนั่นมัด
บ่
มัด
นี่มัด
เอ้ยมัดผักขายจ้ะ
บ่คันสิว่ามัดเข้าก็ยามเกี่ยวก็คือมันคือสั้นแต่ว่า <chuckles>
มัดผักขายส่วนมาก
เออเนาะ
มัดผักนี่จ้ะ
เออๆๆ
ว่าสิมาผักกะแยงจ้ะ
ฝันว่าอีนางมันถึงมาเก็บ
อือเนาะแนวค้าแนวขายยายก็นั่งสบายเลย อืม หมักพริกแห้งกระเทียมแห้งว่าซั่น กระเทียม10บาท20บาท หมักพริกแห้งโอ้ข้าวโพด
มัดจักบาท
ข้าวโพดหวานด้วยตัวนี้
แล้วก็น้ำท่วมนี่มันตายบ่ น้ำท่วมตายค่ะคันบ่ท่วมหมดจังบ่ตาย มันท่วมซ้ำไปปลูก
อืม เออผักอิหยังผักพายแม่นบ่
มันหล่นลงเทื่อเดียวบ่ต้องปลูกหลายเทื่อ้
โอ
ปลูกมันหลายสิกินแหละ ให้มันหล่นลงคันมันหกเขาก็ให้รถให้หยังไถเหยียบลงมันก็สิเกิดขึ้นใหม่
อืม
ถ้ามันหกหญ้าแล้วมันบ่เฮาบ่ได้ลกได้หยัง
แนวปลูก ห้วยกำลังออกดอกก็มีตัวนี้ ปลูกก็ได้กินเลยตัวนี้
ปลูกจ้า
โอ้ปลูกนำงานไร่งานนาก็ได้เนาะ
บ่กินบ่กล้วยนะ
อืม อันนี้เพิ่นก็มีแต่กล้วยหอมหากล้วยน้ำว้าบ่มี
50 บาท บ่จ้าเหลือง
อืม
นี่
อืม พู้นน่ะแม่ค้าตาสะลึมสะลืออยากนอนว่าซั่น ลุกดึกตื่นเช้า นอนดึกลุกดึกตื่นเช้าแม่ค้าก็ได้โอ้ยชีวิตแม่ค้า กว่าสิได้แนวมาขาย
เขือก็อันจักบาท
เหลือ10 บาทจ้า
10บาทมะเขือ โอ้ข้อยก็ว่าเอานำเอานำให้แหน่ซั้นอันหนึ่ง สิไป อันกินกับป่นหน่อยหนึ่งนี่
แม่นก็คนน้ำเจ้าพอดีเลย
อืมแม่น
5 บาทเด้อน่ะ
เรดดี้
พอสบายหลายกินผู้เดียวซื้อย่างไปกินแล้วก็แล้ว
ระวัง คึ กคักบ่กินบ่เรดดี้นี่ มันเป็นจั่งใดกินเรดดี้นี่
กินแล้วไปจังไดเพิ่นว่า จังไดเลยดีเลยดี
เรดดี้น่ะ โอ้
กำลังกินน้ำซื่อๆ
ว่า
มันก็สิสู้ซ่าสู้ซ่าอยู่ตัว
<chuckles> ไปมุมไหนก็เห็นแต่เอาผู้ละชุดละชุดจั่งว่า
มันถือว่าจากก่อน
เออ เรดดี้ว่าซั่นจักบาทเพิ่นขายชุดน่ะ
ถ้าหาบ่นี่
25
เดี๋ยวลดราคา
โอ้ อืม
คนขายซอยไป
<laughs> น้ำส้มน้ำส้มจักบาท10 บาท มาอย่าบ่ต้องเจาะก็ได้ใส่เอาแต่หลอดมา แตงโม ถุงละ20 บาท ถุงละ20 บาทหอมแห้งกระเทียมแห้งหอมแห้งก็40 บาท มันแก้วเผือกหอม ก๋วยเตี๋ยวไก่ป๊อกๆ <laughs> เลยโทรมานะ
20 บาทครับ